เรื่องของ การที่ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มารับ ผิดชอบเรื่องสุขภาพของพี่น้องประชาชนขั้นปฐมภูมิ นะครับ ในนามของผม นายกสมาคมอบจแห่งประเทศไทยนะครับ ดร.ชูพงศ์ คำจวง ก็ยินดีนะครับที่จะเชื่อมประสานกับ หน่วยงานทุกกรมของกระทรวงสาธารณสุข และก็7ส ภาคีเครือข่าย ของ ด้านสาธารณสุขทุกแห่งนะครับ เพื่อที่จะทำให้ สุขภาพของพี่น้องประชาชนขั้นปฐมภูมิดีขึ้นนะครับ ซึ่งวันนี้ เราก็ได้มีการจัดอบรมหลักสูตรเข้มข้นนะครับ ให้กับบุคลากรที่ถ่ายโอนมานั่นก็คือแพทย์แผนไทยนะครับ ซึ่ง ในบุคลากรของ ที่ถ่ายโอนมาทั้งหมดนะครับ ก็จะมีอยู่หลายตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นผอ.รพ.สต.พยาบาล นักวิชาการสาธารณสุข นักกายภาพ ทันตะนะครับ แล้วก็แพทย์แผนไทย นะครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องการพัฒนาเชิงลึกนะครับ ให้ พี่น้องแพทย์แผนไทยนั้นได้มีความเข้าใจในการบริการประชาชน แล้วก็ทำยังไงจะเป็นองค์กรที่จะสร้างรายได้ให้กับ รพ.สต.ด้วยนะครับ โดยโครงการ 1 รพ.สต. 1 คลังยาสมุนไพรนะครับ เพื่อให้รณรงค์ให้ทุกท่านนะครับ
094
ในพื้นที่
329
ท้องถิ่น บ้านนอกหรือว่าตามชุมชนต่างๆ
9323 ชื่อเจนนี่กันตาชุมชู
ได้หันมาใช้สมุนไพรไทย
094
ซึ่งส่วนหนึ่งถ้าเกิดมีการใช้สมุนไพรเยอะๆนะครับ
32
ก็จะสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกสมุนไพรนะครับ แล้วก็ผู้แปรรูปนะครับ แล้วก็เอาพี่น้องอสม.มาร่วมทำ โครงการสมุนไพรด้วยกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะผลักดันให้ ประเทศไทยนั้นเป็นเมืองแห่งสมุนไพรอย่างแท้จริงนะครับ ซึ่งก็จะลดการใช้ ยาเคมีหรือยาสมัยใหม่ที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพลงนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง ในการอบรมครั้งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นทางสมาคมอบจแห่งประเทศไทยจึงร่วมกับ ทาง กรมแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกนะครับ แล้วก็มหาลัย ราชภัฏสวนสุนันทาได้ร่วมกันในการจัดโครงการครั้งนี้นะครับ โดยเชิญท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะครับ มาเป็นประธานในพิธี แล้วก็อธิบดีกรมแพทย์แผนไทยและกรมแพทย์ทางเลือกนะครับแล้วก็ผู้บริหารนายกอบจ.ทั้ง4ภาคนะครับ ได้มาร่วมในการที่จะขับเคลื่อนเรื่องนี้ยุทธศาสตร์ร่วมกันในเรื่องของสุขภาพขั้นปฐมภูมิครับ
ค่ะ ทางดิฉันเนี่ยสงสัยเรื่องนึงว่าคุณภาพหรือว่ามาตรฐานในการพัฒนาตัวยาของสมุนไพรค่ะตอนนี้เทียบไปถึงการรักษาแบบต่างชาติแล้วหรือยัง
ในเรื่องของคุณภาพมาตรฐานนะครับ ในสินค้าบางตัวนะครับ ก็ถือว่าอยู่ใน ขึ้นสู่เกณฑ์สากลนะครับ แต่บางตัวก็ต้องมีการพัฒนา ซึ่งต้องใช้เวลานะครับ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่นะครับเขตประเทศไทยเป็นเขตเวชศาสตร์เขตร้อนนะครับ เพราะฉะนั้น ฤทธิ์หรือยาสมุนไพรค่อนข้างสูงกว่า เมืองหนาวนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง เพราะว่ามันมีทั้งแสงมีทั้ง ดินอะไรต่างๆทำให้แร่ธาตุต่างๆนำ ขึ้นมาสู่สมุนไพรได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่นะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของคุณภาพสมุนไพรไทยที่มีคุณภาพ มากกว่าหลาย ๆ ประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ให้ความสนใจใส่ใจกับยาสมุนไพรไทย ผมก็มีความเชื่อมั่นว่าในอนาคตเราก็จะสามารถขยายตลาดสู่ต่างประเทศได้นะครับ เป็นการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร และก็พัฒนาด้านสาธารณสุขของไทยด้วยนะครับ